Honda CRV ปี สองพันสิบเก้า นะคะ สองจุดสี่ อี แอล รุ่นท็อปขับ สี่ เลยนะล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ จะเป็นลายปัดเงานะ จะมีเฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้นนะ ยางมิชลินทั้ง สี่ เส้นค่ะ ตัวนี้จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ เปิดปิดไฟฟ้าเลยนะคะ ถ้าพับเบาะทั้งคันนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ สามารถขนสัมภาระได้สบายๆเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามารีวิวรถเข้าใหม่นะ ใครสนใจหา ซี อาร์ วี ขับ สี่ อยู่นะ แล้วอยากได้รถสวยสภาพดีคันนี้ต้องบอกเลยว่าแนะนำเลยนะคะ กับคันนี้เลยนะคะ Honda CRV ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น สองจุดสี่ อี แอล รุ่นท็อปขับ สี่ เลยนะ ใครสนใจอยู่ต้องบอกเลยคันนี้ได้ไปใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ส่วนด้านหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นโฉมของปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ไฟด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Full แอล อี ดี แล้วนะ แล้วก็ไฟดวงใสๆแบบนี้เลย มีไฟตัดหมอกด้านล่างมาให้พร้อมค่ะ ตัวนี้กระจังหน้าเป็นโฉมของปี สองพันสิบเก้า มีโลโก้ Honda ขนาดใหญ่ตรงนี้เลยนะคะล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ จะเป็นลายปัดเงานะ จะมีเฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้นนะ ยางมิชลินทั้ง สี่ เส้นค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างนะ มีไฟเลี้ยวมีโครเมียมมาให้นะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้ตัวรถมากๆเลยนะ ด้านข้างฟิล์มกรองแสงติดให้เรียบร้อยรอบคันนะคะ มีกันสาดด้านบนติดตั้งมาให้เรียบร้อย ส่วนด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี แบบนี้เลยนะคะ มีโลโก้บอกชัดเจนนะว่าตัวนี้นะคะ เป็นตัว เอ ดับเบิลยู ดี นะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ สาม ที่ปัดน้ำฝนนะคะ หรือแม้แต่กล้องมองหลังนะคะ มีมาให้พร้อมค่ะ มีโลโก้บอกชัดเจนเลยนะคะ ว่าตัวนี้เป็นรุ่น ซี อาร์ วี ค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ ระบบความปลอดภัยมีมาให้พร้อมค่ะ ส่วนด้านบนนะคะ เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามแบบนี้เลย ฝาท้าย ตัวนี้จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ เปิดปิดไฟฟ้าเลยนะคะ ใช้งานง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นเอง ส่วนภายในนะคะ จะเป็นเบาะหนังสามแถวแบบนี้ อ่า แล้วก็เพิ่มความสะอาดตานะคะ ความดูดีนะคะ เพราะว่าติดพรมกระดุมแบบนี้ให้แล้วรอบคัน เดี๋ยวเราจะลองสาธิตพับเบาะทั้งคันดูนะคะ หน้าตาถ้าพับเบาะออกมาก็จะเป็นแบบนี้ อ่า ถ้าพับเบาะทั้งคันนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ สามารถขนสัมภาระได้สบายๆเลย แล้วก็ส่วนด้านหลังนะคะ ตรงนี้นอกจากพับเบาะได้นะคะ ก็สามารถเก็บของด้านล่างเนี่ยตรงนี้ได้เลย อ่า ดึงเข้าดึงออกได้สบายๆนะคะ อ่า อ่ะ มีที่วางแก้วน้ำมาให้พร้อมนะคะสำหรับนั่งด้านหลังนะคะ การพับเบาะนะคะ ไม่ว่าจะดึงขึ้นหรือว่าพับเบาะลงนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ ไม่ต้องใช้แรงเยอะ แล้วก็เบาะแถวหลัง มันก็สามารถเอนนอนได้เพิ่มเติมแบบนี้ อ่า ไม่จำเป็นต้องนั่งหลังตรงนะ เพราะฉะนั้น ซี อาร์ วี ตัวนี้นั่งสบายแน่นอนนะคะ แล้วก็คันนี้รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะคะ รถเดิมๆเลยน็อตเนิร์ดไม่มีขยับนะ จะเป็นรุ่นท็อปของตัว Honda ซี อาร์ วี นะ แล้วเวลาปิดฝาท้ายนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลย อ่า เปิดปิดได้ง่ายๆเลย ส่วนภายใน เดี๋ยวเรามาดูที่ ฝั่งแผงประตูคนขับกันก่อนเลยนะคะอ่ะตัวนี้นะคะมีบันไดขึ้นลงมาให้พร้อม ส่วนแผงประตูนะคะจะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะมีตกแต่งลายไม้แล้วก็กระจกเป็นออโต้ ทั้งสี่บานนะคะกระจกมองข้างนะคะเปิดพับปิดเปิดไฟฟ้า ปุ่มสตาร์ท พวงมาลัยหนัง multifunction เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล จอ Android Touch Screen ตัวนี้ติดตั้งเดิมมาจากศูนย์เลยนะคะ เกียร์ออโต้ ตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้ามี auto brake hold นะคะแล้วก็ power outlet นะคะจะอยู่ตำแหน่งนี้หนึ่งจุดค่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นที่วางแก้วน้ำอ่าตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่ของเก็บสัมภาระต่างๆได้เลย ตัวนี้นะคะจะมีปุ่ม Econ มาให้เรียบร้อยนะแล้วก็เกียร์เอ่อแอร์ดิจิตอลค่ะมาดูทางด้านคอนโซลค่ะสภาพคอนโซลนะคะดูดีนะไม่มีร่องรอยของการแตกหักนะคะแล้วก็อันนี้ที่เก็บของนะคะมีคู่มือการใช้งานอะไรมาให้พร้อมครบเลยนะคะมาดูสภาพตัวเบาะกันบ้างนะคะเบาะนะคะสภาพดีเบาะนั่งสบายนะคะโอบรัดสรีระนะคะ ได้ดีมากนะคะแล้วก็นี่สภาพเบาะไม่ยวบไม่ย้อยไม่แตกลายงานนะคะแล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้านะคะใช้งานสะดวกสบายมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเดินหน้าถอยหลังไฟฟ้าได้เลยนะคะทั้งสองตัวเลยนะคะ อ่ะส่วนด้านบนนะคะเพดานที่บังแดดมีกระจกมาให้แบบนี้ นะคะมีไฟดวงสีขาวแบบนี้อ่า อ่ะแล้วก็มีที่เก็บของต่างๆมาให้ ส่วนด้านบนเพดงเพดานหลังคานะคะไม่มีรอยขีดรอยข่วนรอยดำรอยด่างนะ ส่วนแถวที่สองนะคะ แถวที่สองของตัวรถนะก็สามารถพับเบาะได้แบบ สี่สิบ หกสิบ อ่ะเอนได้ประมาณนี้ อ่ะเอนได้ประมาณหนึ่งเลยนะคะเอน แล้วก็สามารถพับได้แบบนี้อ่ะส่วนเบาะนะคะเบาะแถวที่สองเนี่ยมันจะเดินหน้าถอยหลังได้แบบนี้นะคะแล้วก็สามารถพับได้แบบนี้นะคะเหมือนเมื่อสักครู่นะที่เราพับไปให้ดูอ่ะแล้วก็ตัวนี้จะมีเบาะกลางมีที่วางแก้วมาให้แบบนี้นะคะส่วนแถวหลังนะคะนั่งได้สบายๆนะคะมียืดขายืดแข้งได้นะส่วนด้านบนนะคะจะเป็นแอร์สามารถปรับแอร์ได้จากทางด้านหลัง ไฟนะคะก็เป็นไฟส่องสว่างนะคะทั้งสองดวงเลยสีขาวมีแอร์หลังมาให้พร้อมนะคะที่เสียบ ยู เอส บี มีมาให้พร้อมแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านห้องเครื่องกันบ้างนะคะตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่นะตัวนี้จะเป็นเครื่องเบนซินนะคะมาเริ่มต้นดูที่ฝาโปรงกันก่อนเลยฝาโปรงเดิมๆนะคะน็อตไม่มีขยับนะแม้แต่ฝาโปรงสติกเกอร์มอกอยู่ครบแผ่นกันความร้อนความร้อนอยู่ครบหมดนะคะคันนี้สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่นะเครื่องเดิมๆเลยแบบนี้ สำหรับ Honda CRV นะคะ เรียกได้ว่าเป็นรถที่น่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเดินทางไปกับครอบครัวหรือใช้งานส่วนตัวนะ ใช้เป็นประจำวันก็น่าใช้งานมากๆ แล้วยิ่งคันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่ารถสวยสภาพดีนะ Honda CRV สองจุดสี่ EL ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ได้รถตัวใหม่แล้วนะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล ตัวนี้นะคะในราคาที่เราเอามาจัดโปรโมชั่นสำหรับรถเข้าใหม่เลยนะคะ ราคาเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ใครที่สนใจนะคะ คันนี้ซื้อเงินสดได้แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะกับปั๊มโดยตรงตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ด้านล่างเลย ลูกค้าท่านใดที่จัดไฟแนนซ์คันนี้แน่นอน เรามีจัดโปรโมชั่นนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้นอกสถานที่แน่นอนนะคะ ใครสนใจติดต่อสอบถามกับปั๊มโดยตรงตามเบอร์ด้านล่างได้เลยค่ะ